วิธีการเช็คยอดเงินในซิม แต่ละซิมที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube เอเป็กตัวตึงบุญนั้นด้วยนะครับ และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เมื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกให้เราเข้าแอปโทรศัพท์มือถือนะครับ <coughs> ให้เราเข้ามาที่ปุ่มกดเบอร์นะครับ จะสอนวิธีการเช็คซิม เช็คยอดเงินในซิมที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่น ผมขอเริ่มจาก AIS ก่อนเลยนะครับ เช็คยอดเงินซิม AIS ให้กดดอกจัน กดดอกจัน 121 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับผม ส่วนซิม dtac ถ้าจะกดดูเช็คยอดเงิน ให้กดดอกจัน 101 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ การเช็คยอดเงินในซิม TrueMove ให้กดดอกจัน 123 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะครับ วิธีการเช็คซิมในซิม MyCash นะครับ ให้กดดอกจัน 902 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube เอเป็กตัวตึงบุญนั้นด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมเอเป็กตัวตึงบุญนันลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ